กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร มหาจักรพรรดิยอดรวยสอง เฟซบุ๊กอ้วนกลมอารมณ์ดี รหัส สองเก้าศูนย์ ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้านางสาวชยาดาสมจิตวลี ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระและพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสัคคโมคทัง สักเคกาเมจะรูเป คิริสิขะรัตตะเถ จันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขตเต ภุมมาจายันตุเทวาชะระทะระวะสิวะสะเมยักขะทันทัพพะนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวระวัจนังทาสาทโวเมสุทันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา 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 บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมกาสิกคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สังเกสุวิหารติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจะเมเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิ จะโลกาตะ จะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสะนายะภิกขุสังฆัญจะ อัทโขจะตุนนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิ อะยังโขภควตาสักเกสุวิหารติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกาธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสะนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปะสังกะเมยามะ อุปะสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกา ปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติ อาทโขตาเทวตาเสยยะทาปิ นามะพะละวาปุริโสสัมมัชชิตวัง จิตตังวา พาหังปะเสปะสาเลยยะปะสาลิตังวา พาหังสัมมิเชยยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทวะเทเวสุอันตะระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัทโขตาเทวตาภควตัง อภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสูง อัฏฐังสุ เอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปะวะนัสสมิงเทวกาสมาคตาอะคะตัมหิอะคะตัมหะอิมังทะมะสะมะยังทักขิตาเยวะอะปะราชิตะสังคันติอัทโขอะปะราเทวตาคะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิอัตตัตตระภิกขโวสะมะทะหุงทะหังสุจิตตังอัตตะ อัตตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวะเนตานิคะเหตวาอิ อินทริยานิรักขันติปัตถิตาติ อัฏฐโขอะปะราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวา ปาลีคังอิทธขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจะลันติ สุทาวิมาราจักขุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติอัฏฐโขอะปะราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตา เส นะมะนะเตขะมิสันติอะปายะภูมิง ปะหายะมานุสสังเทหัง เทวกายังปะริปูเรสันตีติ อัฏฐโขอัปภควาภิกขุอะมันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอะเหสุง อาตีตมัฏฐานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาเออะเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตะละหิเยปิเตภิกขเว ภวิสันติอะ นาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตา ภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตะละหิ เอจิคิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังมามามิ ตังสุนาถะสาธุกังมะนะสิกะโลทะภาสิสามีติ เอวันพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจ ปัจจโสสุงภควาเอตะภะ โลทะโวจะ สิโลกะมะนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาขิริคัพพลัง ปะหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลมะหังสาภิสัมปุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสสันนะมะนาวิภาพีโยปัญจสเต ยัตตวาวะเนกาปิละวัฏเวตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอะตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังเตสัมปุ ปาตุระหุญาณังอะมะนุสสานะทัสสนังอเปเกสะตะมัทธขุงสหัสสังอะถะสัตตริงสัตตังเอเกสหัสสานังอะมะนุสสานะมัทธสุงอเปเกระเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพาพุตตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตตะยิสามิคิริหิอนุปะอุนุปุปะโสสัตตหัส สตะสหัสสาวะยะขาภุมมากาปิละวัฏฐ วาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังชะสหัสสาเหมะวตายะขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางสาตาขิขิราติสหัสสายขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอิเจเตโสระสสหัสสายขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง กุมพิโรลาชาคหิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพิญโยนางสตะสหัสสังยักขานานันปยิรูปาสติกุมพิโรลาชาคหิโกโสปาขาสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชาทตะรัตโถปะสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะมหะโวอิทานามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะมหะโวอิทานามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจจิมัจจะทิสังราชาวิรูปโขปาสะปัสสาสติ นาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภหะโว อิทธานามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรัจจทิสังราชากุเวโรตัปปะสะสาสติ ยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภหะโว อิทธานามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตะรัตโถทิทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจจิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัลละ ทัททัลละมานาอัฏฐังสุงวะเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวันจะนิสาสทา มายากุเวนทุเวเวนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามะกามะเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะ มัตโนโอปะมันโนจะเทวะสูโตจะมาละมาตลิจิตตะเสโนจะคันทัพโพ นะโรนะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวัชชสา เอเตจันเนจะราชาโนคันทัพพาสหะ ราชุภิโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะทาคูอานา ภาสานาคาเวสาลา สหตัญชกากัมพะ ลันสตะราอาคู ปายาคาสหายาติภิยามุนาทัตตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาคาโสปาคะ สมิติงวนังเยนาคะเลราชาสหสา หะรันติ ทิพพาทิชาปักขิ วิสุทธาวิสุทธจักขู วหายตาสาวนะมัชฌะปัตตาจิตราสุปันนา อธิเตอธิเตสะ นามังอภายันตาอภายันตทานะ นาคราชานะมาสิสุปันนาโต เขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิ อุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธาชิตาวะชิระหัตเถนะสุสมุทัง อสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกะลากันกาลกัญญา มหาพิสมาอสุราธานะธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจิสทาสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุนพันธมุปาคมุงสามโยธานิพันธพัทันเตภิกขุนางสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวะวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะ สายะยะสะสะยะสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทุนจะเทวาสหลีจะ อะสมาจะทุทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตวาอาคู มันทวะลาหกาวะสูนัง วาสโวเสโถสโกปาคะปุรินทโททัสสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิ ยสัสสิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอะทาคูสหภูเทวาชะละมัคคิ สิขาลิวะ อิริทธกาจะโลชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอจุตตาจะอเนชกา สุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสามานุสุตตมา ขิทธาปะถูสิกาอาคู อาคูมโนปถูสิกา อะถาคูหะละหะระโยเทวาเยจะโลหิตะ วาสิโนปารักขามหาปารักขาอาคูเท วายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหารา คชามิสกาจะยสัสสิโนทะนะยังอาคาอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานันทวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เขมิยาสุดุตุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโนสัมพิตกา ละ มะเศรษฐาโชตินามาจะหะสกวา นิมมานรติโนอาคู อะถาคูปะละนิมนิมมิตา ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สัจเถเตเทวกาลิเทวนิกายะสัพเพนานันตวันนิโน นาวันนามันวะเนยะอาคันฉุงเยจันเนสะทิสาสะ สะทิสาสหะปะวุฒชาติมัคขีลัง โอคะตินนะมะนาสวังทักเขโมคะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพัมมาปะละมัตโตจะพุตตาอิทธิมะโตสหสันนัง กุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสพัมมะโลกานังมหาพัมมาภิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิ พิสสมหากายโยยสัสสิโส ทะเสทะทะเสทะอิสราอาคูปัจเจกะ วะสวัตติโนเต สัญจะมัชฌะโตอาคา หาริโตปะริวาริโต เตจะ สัพเพ อะภิกกันเต สินเท เทเวสะพรัหมะเก มาระเสนา อะภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คัณหัตถะ พันธะตะ ราเคนะ พันธะมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุญจิถะ โกจินัง อะติตัตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อะเปสะยิ ปาณินาตะละมาหัจจะ สะรังกัตตวานะ เพระวัง ยะถาปาวุสสะโก เมโฆ ทะนะยันโต สะวิชชุโก ตะทาโส ปัจจุทาวัตติ สังกุฏโธ อะสะยังวะเส ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวะกขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัทธา สาวะเก สาสะเน ระเต มาระเสนา อะภิกขันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสัง โลมัมปิ อิชฌยุง สัพเพวิชิตะสังคะมา สังคามา พะยาตีตายะสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเต ชะเนสุตาติ